สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไป กินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยสันข้าวกับหยังเนาะรอบดึกนะครับ สันข้าวรอบดึกนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แมง
ครับผม
สันข้าวกับอะไรเราวันนี้
วันนี้ก็มียำปลากระป๋องนะฮะ
อืม
แล้วก็มีแตงกวา
โอ
มีผัก
้แตงกวา
ถั่ว
มีก้อย
อีก
มีลาบปลา
มีก้อย
อ๋อหลายอย่างหลายแนวพี่น้องอืมมาเด้อ
หลายอย่างเลย
กินข้าวด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะครับอืม
พอหิวเขา
เออ
พากินทั้งหน
อันนี้ก็เพิ่งจากเลิกงานนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ เสื้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโอ้ยมีแต่ปูนพี่น้องเอ้ยนี่
หยุดนะ หยุดนะเล่นเกมนะ นั่งกินข้าวเร็ว
นี่นะครับกินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้นะมีแมงนะครับแมงก็มา
ไม่ได้ร้องเครื่องเลยใช่ไหม
จากเขาค้อนะครับ
ใครเลือกเพื่อนสร้าง
แล้วคุณออกมาทีหลังแม่
มามาอีกทีมากินข้าวนะครับ
โอ้ยก็ยากมากแม่ต้องเป็นผู้รอด
แมงกินข้าวแมง
มานั่งนี่มามานั่งกับแม่
นั่งกับแม่แล้วเร็ว มากินข้าวด้วยเอฟ
กินหน่อยนะกินอะไร
ซีนะครับมามานี่ มี หลายอย่างหลายแนวพี่ มีลาบปลาลาบหมูลาบไก่
เดี๋ยวสักแป๊บนึง
ลาบเป็ด
หนูขอให้ได้ห้าแสนก่อน
แหนมก็มีเหรอ
อืม
แหนมงัวแหนมหมูแหนมหมูหน่อทอด
อันนี้น่ะลาปลา
อืม อืม
ผมจะเอาเนื้อสดๆสิงโต
อืม
ป่า
สิงโต
ขอลาปลา
ล้างมือบ้าน
อ่าแล้ว
สบายดีเลย
คือนอนให้ตามกันมันนี้
น้ำแล้วมือน้องเรียน ไปจับสลาก เด็กไปห่อของฟัน
อืม
มา
เบอร์เลยข้าวหมกแตงเนาะ
ครับ
ข้าวหมก ตัว
ตักมาทัว
เห็ดข้างหน้าปลูก
มา มาขวหมกแดงมาได้ปลูก ข้างมัน
อืม
มันมีเวลาเนาะ เม็ดมันซื้อมาเมินละ
กินข้าวเลยพี่น้อง
พันมัน
เผ็ดมาก
ไม่ได้ข้างเนาะ
เพชรตรงแบบ มันขายถือแต่
สบายสบาย
เออ
สามสิบ
สามสิบถึงดีเนาะ
เนาะ
อืม ลืมตัวตะกระดูกบ่
อืม สมัยตะกี้เขาได้ขายเห็นแต่ข้าวโพดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อหลายนะ
เย็นมีตัวเลย
เดี๋ยวตู้เย็นไว้ยามนั้น
อืม มันฮ้อนบ่
ยามมัน นั่นเนื้อไม่ชดด้วยค่ะ
แต่ว่าอาหารเพชรบูรณ์อ่ะแสบทุกวันเลย
เนาะ
บอก
แสบกินข้าวแสบเลยนะ
จะเป็นแบบไหนเป็นแบบอาหารอีสานเท่านี้บ่ หรือว่าแบบไหน
อืม
คล้ายๆออกกลางเลย
เขาเว้าลาวคือเฮานี่บ่
อืม
ใช่
นะ
ใช่
บอกไทย
ใช่
พูดไทยแบบ
เว้าไทยบ่
แบบนี้ไงแม่ นี่ฉันเองฉันขายของ
ออกไทยเลย
ซื้อไหมครับ
มันเป็นอีสานนี่บ่เพชรบูรณ์ก็
ซื้อแหน่ไหมครับ
อีสานตอนบน
อืม
ร้านอะไร
อืม
ออกไทย
แบนบอก
นั่น
นั่นเหลือมันจะ
สวยงามมาก
อีสาน
ไหนพ่อพูด
สายสืบสายสืบ พูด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 
อืม
ไม่พวกกินข้าว
เอาเลยเอาเลย
กินข้าวเด้อ
สายสืบ
มากินทุกอย่างกูแน่ออกมาเด้อแนวบ่ได้
บ้าน
น้ำยาปลาเนี่ยอร่อย
อืม
อืม
น้ำยาปู
ข้าวในโรงแรมนะบอกหรือว่า
หมอมเป็นร้านค้าทั่วไปอ่ะ
อืม
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย
อืม เนาะ
เอาอันนี้ก็ อิ่มละ มาดึกเนาะคนอื่นนะ
ลุงมือมาบ่
ลุงมาเที่ยวไหมตอน ไปผมไปเวลาแปดชั่วโมงมันถึงสามโมงนะ
โอ้
อืม
ถ้าไปกรุงเทพเนาะ
ไปลงกรุงเทพบ่
อะไร
ลุงไปผู้เดียวบ่ คนอื่นไปบ่เขา
อะไร ผู้ลืม
ข้างหน้าคือยังไม่มีใครมา
อืม
เพราะว่าถ้าเที่ยวนึงอ่ะมันแบบใส่เวลาอยู่แล้ว
อืม
อืม
ที่ทุ่มห้าทุ่มอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็คืออ่าพี่แดงพี่เจนเนี่ย
อืม
เขาจะมีธุระของเขาก็รีบพามาเขาก็จะเก้าโมงมันห้าโมงอ่ะ
อืม มาสามคนบ่
ฮะพี่ออนเอายังไงเนี่ย
อืมไปไหนเหรอ
มันนั่นนี่กับคุยกัน
เราไปลงกลางทางบ่
อืม
ชุมแพ
ชุมแพ
อืม
ขอนแก่นนะ
ไปอยู่จากไปดูมาชุมแพ
เนี่ยไปอยู่เด้อ
ไปอยู่เด้อ
อืม
ถ้าสมมุตินี่ไปทางทางเข้าไปนี่บ่โอนทางเมืองเลยนี่บ่
กลับไปทางไหน
เพชรบูรณ์ก็ไปขอนแก่น
ยามไปไปทางไหนจ้ะ
นั่งไปอ่ะไป
หมูทะอร่อยไหม
กกอก
ยางตลาด
ยังตลาด มาดีนะ
ไปทางไหนไป
หมูทะอร่อยไหม หมูทะอร่อยไหม
ขอนแก่นบ่
ทอดทอดเย็น
เพื่อนอะไรวะ โอ้เรื่องมันทำเกิดเห็น หรือว่าหลาปวน
ที่ถึงมาไปทางเมืองเลยนะเราไม่เคยหรอก เอาไป
ตอนนั้นผมผมเมารถนานมันไม่เย็นมาคุ้นเคยกับรถนะ
อืม
ของนะ โอ้ยหลับเลย
ไม่กระบี่ทำไมไปไม่กระบี่
มันก็มี
เข้ากับพี่ต้นเหรอ
อืม
มันก็มีบาตนสตูดิโอ
อืม เรือแม่รถไปบ่
ค่อยเอาไป
หนูอิ่มละ
นะครับที่เรากินข้าวนะครับข้าวดึก
อืม
นานายพอที่กินข้าวเออเอามา
มามาเร็ว
อืม
ได้อะไรกินกัน
นี่มี
กินละกินก้อย
กู
กินแล้วบอก
กินแล้ว
เดี๋ยวมาอืมกินก่อนก็ได้อืม
เออเดี๋ยวจะผมเอาของฝากมาให้
อืม
มีของฝากด้วย
ครับนี่
อืม น้องฝากด้วยข้างในพอที่
นี่มะขามเดี๋ยวมาให้
เฮ้ยแม่มะขาม
เอา
ไปเพชรบูรณ์เราต้องมีมะขามนะ
แม่เห็นมะขามแล้วคิดถึงปีที่แล้วเลย
คลิปเหรอ
อืม อืม
นี่มะขามนี่เล่นไฟปวดหัวไปหลายมือเติบอยู่
อืม
มะขามมะขามปีที่แล้วแม่ละพู
อืม
เออ
ปีนี้แหละปีนี้
เออ ปีปีนี้แหละจะได้เจออีก ให้แมงทับพลูไลฟ์สดขายรับรอง
อืม
ไม่เอาจะให้ของฝากเลยผมมาให้พรุ่งนี้โอเคโอเค
มันแห้งนี่แม่กินไม่ได้
ว่า ว่าซื้อมาจากตลาดสดเลยนะ
แข็ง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 ก็เลิกอยู่
หมอผมไปซื้อมาสดหน่อยตามของฝากนะ โมโหเด้อ
มันละมันปีมันมันปีที่แล้ว
อันนี้ปีที่แล้ว
อืม
ตายแล้ว
มะขามปีที่แล้ว มะขามไม่มันสุกไหมมันจะเป็นแบบนี้
ขอกระบุ
เอ เอลเบียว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 โบบู
หกพันกว่าบาทเด้อซื้อให้ทุกคนนะ
อาจัว ไอจะเป็นน้องที่ตอง
อ่ะแล้วยังว่าเสียดายเงิน แข็งนี่
อืม ครับผมจะลงคลิปนะครับไปซีทุกท่านนะครับ
อันนี้